คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทุกครั้งที่พยายามคุยกับหลานๆแต่พวกเขากลับตอบสั้นๆ หรือแค่พยักหน้ารับรู้แล้ว ก็เงียบบางทีก็แค่ ครับ ค่ะ แล้วก็หันไปเล่นโทรศัพท์ต่อถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ปัญหาเรื่องหลานห่างเหิน ไม่ค่อยอยากคุยกับปู่ย่าตายายเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ในยุคนี้แต่รู้ไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดและที่สำคัญคือมันไม่ได้หมายความว่าหลานไม่รักเราหรอกนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะวิธีการสื่อสารของเราที่ยังไม่เข้ากับยุคสมัยของเขาเท่านั้นเอง วันนี้ผมอยากมาแชร์ ห้า เทคนิคการสนทนาที่จะช่วยให้คุณกับหลานได้คุยกันอย่างสนุกสนาน สนิทสนมกันมากขึ้น และที่สำคัญคือทำได้จริง โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากมายหรอกครับ เทคนิคเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่มันมีประสิทธิภาพจริงๆ เพราะได้รับการพิสูจน์มาจากหลายครอบครัวที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความสัมพันธ์กับหลานให้แน่นแฟ้นขึ้นผมจะพูดถึงแต่ละเทคนิคแบบละเอียดให้คุณเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้ทันที พร้อมยกตัวอย่างสถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคแรกที่ผมอยากให้ลองทำก็คือหยุดถามคำถามแบบปิดเปลี่ยนมาถามคำถามแบบเปิดแทนคุณอาจจะสงสัยว่าคำถามแบบปิดคืออะไรขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับคำถามแบบปิดก็เช่น เรียนดีไหม หิวข้าวไหม สบายดีไหม คำถามพวกนี้หลานตอบได้แค่ ดีครับ ไม่ครับ สบายดีค่ะ แล้วก็จบการสนทนาไม่มีอะไรให้พูดต่อบทสนทนาก็สั้นจนน่าเศร้า แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการถามเป็นคำถามแบบเปิดมันจะเปิดโอกาสให้หลานได้เล่าเรื่องราวต่างๆมากขึ้นครับ ลองนึกภาพดูนะครับแทนที่จะถามว่า วันนี้เรียนดีไหม ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้มีเรื่องอะไรสนุกๆเกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้าง หรือ วันนี้หนูเรียนวิชาอะไรที่ชอบที่สุด คำถามแบบนี้จะทำให้หลานต้องคิดและเล่าเรื่องราวให้เราฟังไม่ใช่แค่ตอบสั้นๆแล้วจบหรือถ้าหลานเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวกับเพื่อนแทนที่จะถามว่า สนุกไหม ลองถามว่า ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง อะไรที่ประทับใจที่สุด คำถามแบบนี้จะเปิดประตูให้หลานได้เล่าประสบการณ์ของเขาอย่างละเอียด และเมื่อเขาเล่าเราก็จะได้รู้จักเขามากขึ้น เข้าใจโลกของเขามากขึ้นด้วยครับ ที่สำคัญของเทคนิคข้อนี้คือเมื่อหลานเริ่มเล่าเรื่องเราต้องแสดงความสนใจจริงๆ ด้วยนะครับ อย่าแค่ฟังแล้วพยักหน้าลองถามต่อให้เห็นว่า เราสนใจเช่นถ้าหลานบอกว่าวันนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์สนุกมากเราก็ถามต่อว่า สนุกยังไงเรียนเรื่องอะไร หรือทำไมถึงชอบวิชานี้ล่ะ การถามต่อแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึกว่า เรานั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูดและเขาก็จะยิ่งอยากคุยกับเรามากขึ้น เพราะเด็กๆในวันนี้ต้องการความสนใจจากคนที่เขารักมากๆครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆคือการถามเกี่ยวกับความฝัน หรือสิ่งที่หลานสนใจแทนที่จะถามว่า อยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น ซึ่งเป็นคำถามที่เด็กๆได้ยินบ่อย จนเบื่อลองถามว่า ถ้าหนูมีโอกาสทำอะไรก็ได้ในโลกนี้หนูอยากทำอะไรที่สุด หรือหนูชอบใช้เวลาว่างทำอะไรทำไมถึงชอบล่ะ คำถามพวกนี้จะช่วยให้เราเข้าใจความสนใจของหลานได้ลึกซึ้งกว่าการถามคำถามธรรมดาธรรมดาที่เขาได้ยินตลอด การเปลี่ยนจากคำถามแบบปิดมาเป็นคำถามแบบเปิดอาจจะฟังดูง่าย แต่มันต้องฝึกฝนนิดหน่อยครับ เพราะเราคุ้นเคยกับการถามแบบเดิมมานานแต่เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณลองทำและเห็นผลลัพธ์ว่าหลานเริ่มคุยกับคุณมากขึ้น เปิดใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับ ความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นจากการสนทนาที่ดี และการสนทนาที่ดีเริ่มต้นจากคำถามที่เปิดประตูให้อีกฝ่ายได้พูดคุยอย่างเต็มที่นั่นเองครับ ทีนี้มาเทคนิคที่สองกันเลยนั่นก็คือหยุดเทียบเคียง หรือวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยครับ หลายครั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้หลานรู้สึกแย่แต่คำพูดของเราอาจจะฟังดูเป็นการตัดสิน หรือเปรียบเทียบ ซึ่งทำให้หลานรู้สึกอึดอัดไม่อยากคุยต่อตัวอย่างเช่น เอ๊ะหนูทำไมเรียนไม่เก่งเหมือนพี่ชายล่ะ หรือสมัยปู่ย่าเรายังเล็กๆ ไม่เคยทำแบบนี้หรอกนะ คำพูดแบบนี้แม้เราจะพูดด้วยความหวังดีแต่มันทำให้หลานรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจเขาหรือไม่พอใจในตัวเขาครับ เด็กๆในยุคนี้อ่อนไหวกับคำพูดที่ฟังดูเหมือนการตัดสิน หรือเปรียบเทียบมากนะครับ พวกเขาอาจจะไม่แสดงออกมาตรงๆว่าเสียใจ แต่ในใจพวกเขาจะจดจำและอาจจะเลี่ยงที่จะคุยกับเรา เพราะกลัวว่าจะถูกวิจารณ์อีกแทนที่จะเปรียบเทียบหรือวิพากษ์เราควรเปลี่ยนมาให้กำลังใจ และยอมรับในตัวเขามากกว่าตัวอย่างเช่น ถ้าหลานสอบได้คะแนนไม่ดีอย่างที่คาดหวังแทนที่จะพูดว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนละคนอื่นเขาทำได้ ลองพูดว่า ปู่เห็นว่าหนูพยายามแล้วนะครั้งหน้าเราลองหาวิธีเรียนที่เหมาะกับหนูมากกว่านี้ดีไหม คำพูดแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึก ว่าเราอยู่เคียงข้างเขาไม่ใช่มายืนตัดสินเขาครับ หรือถ้าหลานชอบทำอะไรที่เราไม่เข้าใจเช่นเล่นเกม หรือดูยูทูบเบอร์แทนที่จะบ่นว่า เล่นแต่เกมไม่เห็นได้อะไรเลย ลองพูดว่าย่าอยากรู้จังเลยว่าเกมที่หนูเล่นมันสนุกยังไงพาย่าดูหน่อยได้ไหม การแสดงความสนใจแทนการวิพากษ์จะเปิดโอกาสให้หลานได้แชร์สิ่งที่เขารักกับเราและบางทีเราอาจจะได้เข้าใจโลกของเขามากขึ้นด้วยครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือเราควรหยุดเปรียบเทียบยุคสมัยอย่าพูดว่า สมัยก่อนไม่เคยมีอะไรแบบนี้ หรือ สมัยนี้เด็กสบายเกินไป คำพูดแบบนี้มันสร้างกำแพงระหว่างเรากับหลานครับ มันทำให้หลานรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจยุคสมัยของเขา และไม่พยายามจะเข้าใจด้วยแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาพูดว่า ยุคของหนูมันแตกต่างจากยุคของปู่มากเลยนะ ปู่อยากรู้เรื่องราวของหนูมากกว่านี้ มันจะทำให้หลานรู้สึกว่า เราเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้โลกของเขา การที่เราหยุดเทียบเคียงและวิพากษ์ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่ให้คำแนะนำหรือแนวทางแก่หลานนะครับ แต่มันหมายความว่า เราควรเลือกวิธีพูดที่สร้างสรรค์มากกว่าเช่นแทนที่จะบอกว่า นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูก เราอาจจะพูดว่า ปู่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนแล้ว ลองทำแบบนี้ดูได้ผลนะหนูอยากลองไหม การเสนอแนะแทนการสั่งสอน จะทำให้หลานรับฟังเรามากกว่าครับ เพราะเขารู้สึกว่า เราเคารพในการตัดสินใจของเขา อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือการวิพากษ์รูปร่างหน้าตาหรือสิ่งที่หลานชอบแม้เราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับหลานมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เลยครับการพูดว่าทำไมอ้วนขึ้นล่ะ หรือ ทรงผมแบบนี้ดูแปลกนัก แม้จะพูดด้วยความห่วงใยแต่มันทำให้หลานรู้สึกไม่ดีและไม่อยากมาพบเราแทนที่จะพูดแบบนี้เราควรให้กำลังใจ และยอมรับเขาในสิ่งที่เขาเป็นหากเราห่วงเรื่องสุขภาพก็ควรถามด้วยความห่วงใยจริงๆ เช่น หนูดูเหนื่อยนะพักผ่อนเพียงพอไหม มีอะไรที่ย่าช่วยได้บ้างไหม คำพูดแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึกว่าเราห่วงใยเขาจริง ฮ่าไม่ใช่แค่วิพากษ์วิจารณ์ครับ การเปลี่ยนวิธีสื่อสารจากการวิพากษ์มาเป็นการให้กำลังใจ และการยอมรับนั้น ต้องใช้ความพยายามเพราะเราอาจจะคุ้นเคยกับการพูดแบบเดิมมานาน แต่เมื่อเราเริ่มปรับเปลี่ยนเราจะเห็นว่าหลานเริ่มเปิดใจกับเรามากขึ้น พร้อมที่จะคุยและแชร์เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเขาเพราะเขารู้สึกปลอดภัย และได้รับการยอมรับจากเราครับ มาต่อที่เทคนิคที่ สาม กันเลยนั่นก็คือแชร์เรื่องราวของเราในแบบที่น่าสนใจหลายครั้งเวลาเราคุยกับหลานเรามักจะถามแต่เรื่องของเขาแต่ไม่ค่อยเล่าเรื่องของเราเท่าไหร่ หรือบางทีเราอาจจะเล่าเรื่องเดิมๆซ้ำซากจนหลานท่องได้ขึ้นใจแล้ว การแชร์เรื่องราวของเราในแบบที่น่าสนใจจะช่วยให้หลานเห็นอีกมิติของเรา และทำให้พวกเขารู้สึกว่าเรานั้นไม่ใช่แค่ปู่ย่าตายาย ที่เข้มงวดหรือแก่เกินกว่าจะเข้าใจเขาแต่เรายังเป็นคนที่มีเรื่องราวดีๆมากมายให้แชร์ครับ การเล่าเรื่องราวของเรานั้นไม่ใช่แค่การบรรยายประวัติศาสตร์ หรืออดีตแต่เราควรเล่าในแบบที่สร้างความเชื่อมโยงตัวอย่างเช่น ถ้าหลานกำลังประสบปัญหาเรื่องการเรียนเราอาจจะเล่าว่า ย่าตอนเด็กๆก็เคยเรียนไม่เก่งเหมือนกันนะแล้ว ก็เคยท้อใจมากเลย แต่ย่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยสอน แล้วย่าก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น หนูมีเพื่อนที่พร้อมช่วยเหมือนกันไหม หรือว่าปู่ช่วยอะไรได้บ้าง การเล่าประสบการณ์ของเราแล้ว เชื่อมโยงกับสถานการณ์ของหลานจะทำให้เขารู้สึกว่า เราเข้าใจเขาและเราก็เคยผ่านสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ครับ หรือเราอาจจะเล่าเรื่องตลกๆสนุกๆในอดีตของเรา เช่น เรื่องที่เราทำซนตอนเด็กๆ เรื่องที่เราเคยทำอะไรโง่ๆแล้ว ได้บทเรียนหรือเรื่องที่เราเคยตื่นเต้นกับอะไรสักอย่างเรื่องราวแบบนี้จะทำให้หลานเห็นว่า เราก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันและมันจะทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้นเด็กๆชอบฟังเรื่องราวที่สนุกตื่นเต้นและเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงๆมากกว่าบทเรียนคุณธรรมที่ฟังดูจริงจังเกินไปครับ สิ่งสำคัญในการเล่าเรื่องคือเราต้องเล่าให้มันน่าสนใจใช้น้ำเสียงที่มีชีวิตชีวาเล่าด้วยอารมณ์ขันเล่าให้มีรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นอย่าเล่าแบบจืดชืดหรือเล่าแบบสั้นๆจนไม่มีอะไรน่าสนใจเช่นแทนที่จะบอกว่าสมัยก่อนปู่ก็เคยเล่นกับเพื่อนๆลองเล่าแบบละเอียดว่าตอนปู่อายุเท่าหนูนี่แหละ มีวันหนึ่งที่ปู่กับเพื่อนๆหนีเรียนไปจับปลาที่หนองแล้วรองเท้าของปู่ก็ตกลงไปเลย ปู่ต้องเดินเท้าเปล่ากลับบ้านพอดีโดนครูจับได้เฮ้ยโดนด่าสนั่นเลยนะการเล่าแบบนี้มันมีภาพมีรายละเอียดหลานจะจินตนาการตามได้และสนุกไปกับ เรื่องราวครับ นอกจากเรื่องในอดีตแล้วเราควรเล่าเรื่องในปัจจุบันด้วยเช่นสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้ใหม่ๆงานอดิเรกที่เราทำหรือเรื่องตลกๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันการเล่าเรื่องเหล่านี้จะทำให้หลานเห็นว่า เรายังมีชีวิตที่น่าสนใจไม่ใช่แค่คนแก่ที่ติดอยู่ในอดีตมันจะทำให้เขาอยากคุยกับเรามากขึ้นเพราะเขาเห็นว่าเราเองก็ยังเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับตัวอย่างเช่นหนูรู้ไหมว่าเมื่อวานย่าไปตลาดแล้วได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก เราคุยกันสนุกมากเลย ทำให้ย่านึกถึงวันเก่าๆแต่ที่น่าแปลกคือเพื่อนคนนั้นเดีย ยอวนี้เล่นโซเชียลมีเดียเก่งกว่าย่าเสียอีกการแชร์แบบนี้จะทำให้หลานเห็นว่าเราก็มีชีวิตที่คึกคักไม่แพ้ใครนะครับ การแชร์เรื่องราวของเรายังเป็นการสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างรุ่นอีกด้วย เพราะมันทำให้หลานได้เห็นว่ายุคสมัยต่างกันแต่ความรู้สึก และประสบการณ์บางอย่างนั้นเหมือนกันทุกคนต่างก็เคยเป็นเด็กเคยมีความฝันเคยท้อแท้เคยดีใจ และเคยสนุกสนานการเล่าเรื่องราวของเราจึงไม่ใช่แค่การให้ความบันเทิงแต่มันเป็นการสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างเรากับหลานอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามเราควรระวังไม่ให้เราพูดมากเกินไปจนหลานไม่มีโอกาสพูดนะครับการสนทนาที่ดีควรเป็นการแลกเปลี่ยนกันไปมาเราเล่าบ้างหลานเล่าบ้างไม่ใช่เราพูดคนเดียวตลอดเวลา ดังนั้นหลังจากเล่าเรื่องของเราแล้วเราควรเปิดโอกาสให้หลานได้พูดหรือแสดงความคิดเห็นเช่นหลังจากเล่าเรื่องเสร็จแล้ว เราอาจจะถามว่า แล้วหนูล่ะเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหมหรือหนูคิดยังไงกับเรื่องนี้การทำแบบนี้จะทำให้การสนทนาเป็นไปในลักษณะของการแลกเปลี่ยนที่สนุกสนานครับ ทีนี้มาถึงเทคนิคที่สี่แล้วนั่นก็คือใช้ช่องทางการสื่อสารที่หลานคุ้นเคยเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยในยุคดิจิทัลนี้ครับบางทีเราอาจจะคิดว่าการคุยกันต้องเจอหน้ากันเท่านั้นแต่สำหรับเด็กๆในยุคนี้พวกเขาคุ้นเคยกับการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆมากกว่าและการที่เราปรับตัวไปใช้ช่องทางเหล่านี้จะทำให้เราได้คุยกับหลานบ่อยขึ้นไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาเยี่ยมเราเท่านั้นครับ ตัวอย่างเช่นเราอาจจะลองเรียนรู้การใช้แอปแชทที่หลานใช้เช่น ไลน์ หรือ WhatsApp แล้วส่งข้อความถามไถ่เขาเป็นระยะระยะไม่ต้องยาวมากแค่ถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างหรือส่งรูปภาพอะไรสนุกๆที่เราเห็นให้เขาดูการทำแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึกว่า เราคิดถึงเขาและมันไม่ได้รบกวนเวลาของเขามากเกินไปเพราะเขาสามารถตอบเมื่อไหร่ก็ได้ที่สะดวกครับการส่งข้อความสั้นๆเป็นระยะจะทำให้เรามีการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่คุยกันแค่เวลาเจอหน้ากันเท่านั้น บางคนอาจจะกลัวว่าจะใช้เทคโนโลยีไม่เป็นแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับเราสามารถขอให้หลานสอนเราได้ซึ่งนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีในการสร้างความผูกพันด้วยเพราะหลานจะรู้สึกมีคุณค่าที่ได้สอนเราอะไรบางอย่างและเราก็จะได้ใกล้ชิดกับเขาในขณะที่เขากำลังสอน มันเป็นกิจกรรมที่สนุกและทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขร่วมกันครับอาจจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนเช่นการส่งข้อความการส่งรูปภาพหรือการโทรวิดีโอคอลแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งท้อนะครับ การโทรวิดีโอคอลก็เป็นอีกช่องทางที่ดีมากๆเลยครับเพราะเราจะได้เห็นหน้ากันแม้ว่าจะอยู่ไกลกันมันทำให้การสนทนาอบอุ่นขึ้นใกล้ชิดขึ้นและเราจะได้เห็นสีหน้าท่าทางของหลานซึ่งบางทีคำพูดอาจจะไม่สื่ออารมณ์ได้ครบถ้วน แต่เมื่อเราได้เห็นหน้าเห็นตาเราจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นอย่างไรและเขาก็จะรู้สึกใกล้ชิดกับเราเช่นกันการนัดโทรวิดีโอคอลกันเป็นประจำเช่นสัปดาห์ละครั้งจะช่วยให้เรามีเวลาที่ได้คุยกันอย่างเป็นส่วนตัวแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามครับ นอกจากแชทและวิดีโอคอลแล้วเราอาจจะลองส่งข้อความเสียง ให้หลานฟังบางคนอาจจะพิมพ์ข้อความไม่ค่อยเป็นหรือพิมพ์ช้าการส่งข้อความเสียงจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะเราแค่พูดก็พอและหลานจะได้ยินน้ำเสียงของเราซึ่งมันอบอุ่นกว่าการอ่านข้อความตัวหนังสือครับแต่ก็ควรระวังไม่ให้ข้อความเสียงยาวเกินไปเพราะหลานอาจจะไม่มีเวลาฟังหมดควรพูดให้กระชับตรงประเด็นและน่าสนใจนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจคือการแชร์รูปภาพ หรือวิดีโอสั้นๆ ผ่านโซเชียลมีเดียถ้าเราเริ่มใช้แอปเช่น Facebook หรือ ไอ จี เราอาจจะลองโพสต์รูปภาพหรือเรื่องราวของเราบ้างแล้ว หลานจะได้เห็นและอาจจะมาคอมเมนต์ หรือกดไลค์มันเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ทำให้เรามีการติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องเป็นทางการหรือจริงจังมากเกินไปครับ บางทีการเห็นรูปภาพชีวิตประจำวัน ของกันและกันจะทำให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นแม้จะไม่ได้คุยกันทุกวันก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุดในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้คือเราไม่ควรรบกวนหลานมากเกินไปควรเคารพ ในเวลาส่วนตัวของเขาถ้าเราส่งข้อความแล้วเขาไม่ตอบทันทีก็ไม่ต้องเร่งเขาหรือส่งข้อความซ้ำบ่อยๆ จนเขารู้สึกกดดันเด็กๆในวันนี้ มีกิจกรรมมากมายมีการเรียนงานที่ต้องทำและเวลาพักผ่อนดังนั้น เราควรส่งข้อความที่เหมาะสมไม่มากเกินไปและรอให้เขา ตอบเมื่อเขาพร้อมครับการเคารพพื้นที่ส่วนตัว จะทำให้เขารู้สึกสบายใจ ที่จะคุยกับเราไม่รู้สึกว่าเรากดดันหรือควบคุมมากเกินไป การปรับตัวเข้ากับช่องทางการสื่อสารของหลานนั้น อาจจะดูท้าทายในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ เลยครับ เพราะมันจะทำให้เรามีโอกาสได้คุยกับหลานบ่อยขึ้นเข้าใจชีวิตของเขามากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นไม่ว่า เราจะอยู่ใกล้หรือไกลกันแค่ไหนก็ตามเทคโนโลยีสามารถเชื่อมโยงหัวใจของเรากับหลานได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ และเทคนิคสุดท้ายที่ ห้า ที่ผมอยากให้ลองทำก็คือสร้างกิจกรรม หรือประสบการณ์ร่วมกันบางทีการนั่งคุยกันอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้หลานรู้สึกผูกพันกับเรา แต่ถ้าเรามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันมันจะสร้างความทรงจำดีๆ และทำให้หลานรู้สึกว่าเวลาที่ใช้กับเรานั้นสนุกสนาน และมีคุณค่าครับ กิจกรรมที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือซับซ้อน อะไรอาจจะเป็นสิ่งง่ายๆที่ทำด้วยกันก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างเช่นการทำอาหารด้วยกันนี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เลยครับ เราอาจจะสอนหลานทำอาหาร จานที่เราถนัดหรือขนมที่เราทำเป็นขณะที่ทำอาหารเราจะได้คุยกันหัวเราะกันและร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จเมื่อได้กินอาหารที่ทำร่วมกันหลานจะรู้สึกภูมิใจ และมีความสุข และเขาจะจดจำช่วงเวลานั้นไปตลอดครับ นอกจากนี้การทำอาหารยังเป็นการถ่ายทอดสูตรหรือวิธีการจากรุ่นสู่รุ่นอีกด้วย ซึ่งมันมีความหมายมากกว่าแค่การทำอาหาร หรืออาจจะเป็นกิจกรรมอื่นๆ เช่นการเล่นเกมกระดานหรือเกมไพ่ด้วยกันการทำสวน หรือปลูกต้นไม้ร่วมกัน การไปตลาดหรือไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ด้วยกันการดูหนังหรือฟังเพลงร่วมกันหรือแม้แต่การนั่งทำงานฝีมือเล็กๆน้อยๆ เช่นถักไหมพรมประดิษฐ์ของเล่นหรือทำการ์ดอวยพรด้วยกันกิจกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงแต่สร้างความทรงจำดีๆ แต่ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้คุยกันอย่างผ่อนคลายไม่เคร่งเครียด เพราะมีกิจกรรมอื่นที่ทำร่วมกันอยู่ด้วยครับ ที่สำคัญคือเราควรเลือกกิจกรรมที่หลานสนใจด้วยไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยากทำเท่านั้น ถ้าหลานชอบเล่นเกมเราก็อาจจะลองเล่นเกมง่ายๆกับเขา ถ้าเขาชอบวาดรูปเราก็ลองวาดรูปด้วยกัน ถ้าเขาชอบดนตรีเราก็ฟังเพลงหรือร้องเพลงด้วยกันการแสดงความสนใจในสิ่งที่หลานรักจะทำให้เขารู้สึกว่า เราเคารพ และให้คุณค่ากับสิ่งที่เขาชอบ และเขาจะยินดีที่จะใช้เวลากับเราครับ นอกจากกิจกรรมในบ้านแล้ว เราอาจจะลองนัดพาหลานไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้างเป็นครั้งคราว เช่นไปชมภาพยนตร์ ไปพิพิธภัณฑ์ ไปสวนสัตว์ หรือไปทานอาหารร้านที่เขาชอบการออกไปทำกิจกรรมข้างนอกจะทำให้มันรู้สึกพิเศษ และน่าตื่นเต้นมากกว่าการนั่งคุยกันที่บ้าน และมันจะเป็นความทรงจำที่หลานจะจดจำไปตลอดครับ เพราะคนเรามักจะจำเหตุการณ์พิเศษพิเศษมากกว่าช่วงเวลาธรรมดา อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการสร้างประเพณีหรือกิจกรรมประจำที่ทำร่วมกันเป็นพิเศษ เช่นทุกวันเสาร์บ่ายทำขนมด้วยกันหรือทุกวันอาทิตย์เช้าไปเดินเล่นด้วยกันหรือทุกเดือนไปกินข้าวข้างนอกกันครั้งหนึ่งการมีกิจกรรมประจำแบบนี้จะทำให้หลานรอคอยและตั้งตาคอยการพบเราเพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ได้เจอจะมีอะไรสนุกสนุกรอเขาอยู่เสมอ และมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาที่เขาจะหวงแหนและภูมิใจครับ ที่สำคัญที่สุดในการทำกิจกรรมร่วมกันคือเราต้องมีความสุขกับมันด้วย ถ้าเราทำแบบบังคับหรือไม่มีความสุขหลานจะรู้สึกได้และเขาก็จะไม่สนุกไปด้วยแต่ถ้าเราเองก็ยิ้มแย้ม และมีความสุขกับเวลาที่ใช้กับหลานพลังบวกนั้นจะถ่ายทอดไปถึงเขาและเขาก็จะมีความสุขไปด้วยเช่นกันการใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพนั้นสำคัญกว่าปริมาณเวลามากนะครับแม้จะเจอกันสั้นๆแต่ถ้ามันเต็มไปด้วยความสุขและความผูกพันมันจะมีคุณค่ามากกว่าการเจอกันนานๆแต่ไม่มีกิจกรรมอะไรร่วมกัน ผ่านมาถึง ห้า เทคนิคที่ผมแชร์ให้แล้วนะครับจากการหยุดถามคำถามแบบปิดหยุดเทียบเคียงหรือวิพากษ์วิจารณ์แชร์เรื่องราวของเราในแบบที่น่าสนใจใช้ช่องทางการสื่อสารที่หลานคุ้นเคยและสร้างกิจกรรมหรือประสบการณ์ร่วมกันเทคนิคทั้งหมดนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่มันต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจจริงๆจากเราครับความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติมันต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่และความพยายามอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ผมอยากให้จำไว้มากที่สุดก็คือเด็กๆในยุคนี้แม้จะดูห่างเหินหรือไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ต้องการความรักและความใส่ใจจากปู่ย่าตายายเหมือนเด็ก ในทุกยุคทุกสมัยครับแต่วิธีการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์อาจจะต่างไปจากเมื่อก่อน ดังนั้นเราต้องเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยของเขาไม่ใช่คอยให้เขามาปรับตัวเข้ากับเราฝ่ายเดียวการเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้วิธีการสื่อสารแบบใหม่และเข้าใจโลกของหลานมากขึ้น มันจะช่วยให้เราได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความสุขกับหลานได้จริงๆครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำคืออย่ายอมแพ้ครับบางทีในช่วงแรกที่เราเริ่มลองใช้เทคนิคเหล่านี้หลานอาจจะยังไม่ตอบสนองมากนักหรืออาจจะยังห่างเหินอยู่แต่อย่าเพิ่งท้อใจนะครับความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาในการสร้างโดยเฉพาะถ้าเคยห่างเหินกันมาก่อนมันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักที่หลานจะเริ่มเปิดใจและไว้วางใจเราแต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอและจริงใจ ในที่สุดเขาจะรู้สึกได้และจะค่อยๆเปิดใจให้เรามากขึ้นเรื่อยๆครับ การทำเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพื่อหลานเท่านั้นนะครับแต่มันก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยการได้คุยกับหลานได้รับรู้เรื่องราวในชีวิตของเขาและได้มีส่วนร่วมในการเติบโตของเขามันทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีความสุขมากขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีบทบาทสำคัญในครอบครัวยังเป็นที่รัก และเป็นที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานจึงเป็นของขวัญที่มีค่าทั้งสำหรับเราและเขาครับ ผมหวังว่าเทคนิคทั้ง ห้า ข้อที่แชร์ให้วันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ลองนำไปใช้ดูปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสถานการณ์และบุคลิกของคุณและหลานและอย่าลืมว่าทุกความสัมพันธ์นั้นต่างกันสิ่งที่ได้ผลกับคนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ผลกับอีกคน ดังนั้นเราอาจจะต้องลองหลาย ๆ วิธีค่อยๆ สังเกต ค่อยๆ ปรับจนกว่าจะเจอวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราและหลานของเรา ถ้าคุณมีประสบการณ์หรือเทคนิคอื่น ๆ ที่ได้ผลดีกับคุณผมอยากเชิญชวนให้คุณแชร์ในคอมเมนต์นะครับ เพราะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันจะช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้ และพัฒนาวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับหลานให้ดีขึ้นไปด้วยกัน และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังวัย หกสิบ อย่างมีความสุข และมีคุณภาพครับ จำไว้นะครับว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานนั้น เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ที่เราสามารถมอบให้กันและกัน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวิธีการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ได้จริงๆ อย่ายอมแพ้กับความห่างเหิน แต่จงมองมันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ขอให้คุณและหลานมีความสุข และมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ